สวัสดีค่ะ กระเป๋าใบนี้นะคะ ยายจ๋าใช้เป็นเชือกร่มค่ะ เส้นอยู่ที่สองมิลนะคะ เข็มก็ห้าทับศูนย์ค่ะ แพทเทิร์นใบนี้ง่ายมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เราเริ่มที่ slip knot นะคะ ไปด้วยกันช้าๆค่ะ เผื่อเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่นะคะ เข้ามาหัดถักค่ะ ต่อด้วยการถักโซ่นะคะ ยายจ๋าถักด้วยความยาวโซ่ หกสิบสาม โซ่ค่ะ เมื่อครบแล้วค่ะ เรามาเริ่มต้นนะคะ ถักแถวแรกกันค่ะ แถวที่เราจะถักนะคะ เพื่อนๆให้แทงลงที่โซ่นูนเส้นหลังนะคะ เราเริ่มต้นด้วยการถัก single crochet ค่ะ เราจะถักลงไปทั้งหมดจำนวน แปด หลักนะคะ หลักละหนึ่งครั้งค่ะ อันนี้ลายพื้นฐานเลยนะคะ single crochet ค่ะ คือการเกี่ยวไหมขึ้นมามีสองห่วงแล้วปลดพร้อมกันสองห่วงแค่นี้เองค่ะ อันนี้เรียกลาย single crochet นะคะ สำหรับ pattern กระเป๋าใบนี้นะคะ เพื่อนๆจะได้เรียนรู้การถักลายสามลายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ถ้ามือใหม่หัดถักนะคะ เข้ามาเริ่มถักจากใบนี้ได้เลยค่ะ จะมีลายสามลายพื้นฐานสามลายนะคะ เมื่อเราถักได้แล้วนะคะ จำนวนทั้งหมด แปด หลักนะคะ เรา คั่นนะคะ สำหรับหลักต่อไปค่ะ เราจะถักด้วยลาย half double crochet ค่ะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แทงลงไปนะคะ เกี่ยวไหมมามีสามห่วงค่ะ เราจะปลดพร้อมกันสามห่วงแบบนี้ค่ะ อันนี้เรียกลาย half double crochet นะคะ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆใส่ marker ไว้ได้เลยค่ะ ช่วงลายต่อไปค่ะ เราถักด้วยลาย double crochet นะคะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้งแทงลง มีสามห่วงในเข็มปลดทีละสองห่วงค่ะ อันนี้จะเรียกลาย double crochet นะคะ เราจะถักไปทั้งหมดจำนวน สิบเจ็ด หลักค่ะ เมื่อเราถักครบแล้วนะคะ ทั้งหมด สิบเจ็ด หลัก เราจะ คั่นด้วยลาย half double crochet หนึ่งหลักค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ marker ไว้นะคะ แล้วเรามาต่อค่ะ ในส่วนนี้นะคะจะเป็นลาย single crochet ค่ะ เราจะถักทั้งหมดอยู่ที่ แปด หลักนะคะ เมื่อครบ แปด หลักค่ะ เราก็คั่นด้วยลาย half double crochet นะคะ หนึ่งหลัก ใส่ marker ด้วยค่ะ แล้วมาต่อกันค่ะ เราจะถักต่อด้วยลาย double crochet นะคะ เราจะถักไปทั้งหมดอยู่ที่ สิบเจ็ด หลักค่ะ เมื่อได้ครบ สิบเจ็ด หลักนะคะ เราคั่นด้วย half double crochet หนึ่งหลักค่ะ ใส่ marker ค่ะ เสร็จแล้วช่วงลายสุดท้ายนะคะ เราจบด้วยลาย single crochet จำนวนทั้งหมดก็คือ แปด หลักนะคะ ใบนี้นะคะ งานถักนะคะ จะถักด้วยลาย pattern นี้เหมือนกันหมดค่ะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่หัดถักนะคะ ยายจ๋าแนะนำใบนี้ค่ะ เมื่อเราเสร็จแล้วนะคะ เราจะได้ช่วงงานแบบนี้นะคะ ตรงนี้ ตรงส่วนกลางตรงนี้จะเป็นในส่วนของก้นกระเป๋าค่ะ อันนี้จะเป็นอีกด้านหน้าด้านหลังนะคะ แล้วก็ตรงปากกระเป๋านะคะ เรามาเริ่มนะคะ แถวต่อไปค่ะ ก่อนเริ่มนะคะ ให้เพื่อนๆสอดเข็มลงไปสองหลัก สองหลักแบบนี้นะคะ แล้วดึงปลายไหมขึ้นมาค่ะ เพื่อที่เราจะถักเก็บปลายไหมไปในพร้อมๆกันนะคะ เวลาที่เราถักแถวที่สองค่ะ เริ่มต้นด้วยหนึ่งโซ่นะคะ เวลาขึ้นต้นในทุกๆแถวค่ะ หนึ่งโซ่ แล้วก็ให้พลิกกลับชิ้นงานค่ะ เราจะถักย้อนกลับไปนะคะ ส่วนลายที่ถักค่ะ เหมือนกันเลยนะคะ ลักษณะการแทงแถวนี้เราจะแทงที่โซ่เส้นหลังนะคะ เส้นเดียวแบบนี้นะคะ ช่วงแรกก็คือ single crochet แปดหลักค่ะ เมื่อครบแล้วนะคะ ตรงนี้มาถึงหลักที่เราใส่ marker ไว้ค่ะ เราก็ถักตรงกันเลยนะคะ ลงไปในหลักที่เป็น marker ก็คือลาย half double crochet ค่ะ เราจะใส่ marker กลับไปนะคะ พอเสร็จแล้ว แต่ถ้าเพื่อนท่านใดที่ชำนาญนะคะ ไม่กลัวหลงก็สามารถเอา marker ออกได้เลยค่ะ เพราะว่าเราจะถักที่ตำแหน่งเดิมเลยนะคะ แล้วเรามาต่อกันค่ะ เราจะต่อด้วยลาย double crochet จำนวนทั้งหมด สิบเจ็ด หลักนะคะ เมื่อครบแล้วนะคะ สิบเจ็ด หลัก มาถึง marker ที่สอง ก็คือ half double crochet ค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ เราแทงที่โซ่เส้นหลังนะคะ ใส่ marker กลับไปค่ะ แล้วถักนะคะ ตรงส่วนนี้นะคะ ตรงกลางอันนี้จะเป็นลาย single crochet แปดหลักค่ะ เป็นส่วนที่เป็นก้นกระเป๋านะคะ อันนี้แปดหลักนะคะสำหรับตัววัสดุนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะเปลี่ยนนะคะ สามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะ ไม่ชอบเชือกร่มก็เปลี่ยนเป็นเชือกฟอกหรือไหมพรมได้เลยนะคะ pattern นี้ใช้ได้กับทุกวัสดุค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้ในส่วนของก้นกระเป๋าแปดหลักค่ะ เราก็ถอด marker ออกนะคะ เราคั่นด้วยลาย half double crochet ค่ะ ในตำแหน่งที่เราใส่ marker ไว้นะคะ ลาย half double crochet ค่ะ หนึ่งหลัก ก่อนที่เราจะข้ามไปนะคะ ถักลาย ช่วงลายถัดไปค่ะ ก็คือลาย double crochet นะคะ ให้เพื่อนๆถักต่อไปได้เลยค่ะ จำนวนทั้งหมด สิบเจ็ด หลักนะคะเมื่อได้ครบแล้วค่ะ สิบเจ็ด หลักนะคะ marker ตัวสุดท้ายค่ะ ตำแหน่งที่เป็นลาย half double crochet นะคะ หนึ่งครั้งค่ะ แล้วก็ใส่ marker กลับไปค่ะ ที่เหลือนะคะจำนวน แปด หลักถัก single crochet ค่ะสำหรับตัวเชือกร่มหรือวัสดุอื่นๆนะคะ เชือกฟอกและไหมพรม ยายจ๋าจะมีแนะนำผลิตภัณฑ์ไว้ที่หน้าคลิปนะคะ เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปดูก่อนได้นะคะ ถ้าสนใจก็สามารถกดลิงก์สั่งซื้อได้เลยนะคะ เมื่อจบแถวนี้ค่ะ เพื่อนๆจะเห็นชัดเจนนะคะ เป็น pattern เดียวกันค่ะ ตรงนี้นะคะ ส่วนตรงนี้เป็น marker ตรงจุดที่เราใส่ marker คือจุดที่เราจะถักลาย half double crochet นะคะ เสร็จแล้วเหมือนเดิมเลยนะคะ pattern เดียวกันค่ะ โซ่หนึ่งพลิกกลับ แล้วช่วงแรกนะคะ เพื่อนๆยายจ๋าใส่ลายให้ทั้งแถวนะคะ repeat ได้เลยค่ะ repeat หรือถักซ้ำนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ pattern ยายจ๋าใส่ pattern ให้ตลอดทั้งแถวแล้วนะคะ เพื่อนๆถักตามได้เลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่หัดถักนะคะ ลายพื้นฐานนะคะสำหรับงานโครเชต์ก็จะมีอยู่สามลายโดยส่วนใหญ่นะคะ ก็คือในกระเป๋าใบนี้ได้ครบทั้งสามลายเลยค่ะ คือลาย single crochet หรือลายควักธรรมดานะคะ อันนี้เรียกเหมือนกันนะคะ หรือแล้วก็อีกลายหนึ่งคือ half double crochet นะคะ หรือเขาเรียกลาย เอช ดี ซี หรือลายครึ่งหนึ่งของพอหนึ่งคอนะคะ กับอีกลายหนึ่งคือ double crochet ค่ะ เราก็ถักไปใน pattern เหมือนกันเลยนะคะ ตรงนี้ถักย้อนกลับไปกลับมานะคะ จนได้ความกว้างของตัวกระเป๋านะคะ ตามขนาดที่เราต้องการนะคะ เท่า เท่าที่ตรงนี้นะคะ นับจำนวนแถวดูแล้วยายจ๋าถักอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด แถวค่ะ เพื่อนๆปรับเปลี่ยนได้นะคะจำนวนแถว ถ้าตามยายจ๋าเลยนะคะ ความกว้างอยู่ที่ สิบเจ็ด เซนค่ะ ในส่วนของก้นกระเป๋านะคะ ส่วนความสูงนะคะ อันนี้ยังไม่ได้พับนะคะ จะอยู่ที่ สามสิบสอง เซนค่ะ ลักษณะกระเป๋านะคะ ก็คือเราจะพับ เราจะพับครึ่งขึ้นมาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็มาทำการถักประกบด้านข้างนะคะ ง่ายมากเลยค่ะใบนี้นะคะ เป็นแพทเทิร์นที่ง่ายสุดๆแล้วนะคะ เราก็ใช้หลักแรกค่ะ แทงลงไปที่หลักแรกนะคะ แล้วก็ดึงตัวไหมนะคะ ที่เราค้างอยู่นะคะ ตรงนี้นะคะ เราไม่ได้ตัดนะคะ เราก็ดึง เราก็เกี่ยวนะคะ เกี่ยวไหมผ่านมาเลยหลักที่หนึ่งเท่าตรงกันนะคะ เสร็จแล้วให้ถักหนึ่งโซ่ค่ะ เราต่อนะคะ เราแทงลงไปทั้งสองฝั่งนะคะ ที่หลักให้ตรงกันนะคะ แล้วใช้ลาย single crochet เป็นตัวเชื่อมด้านข้างนะคะ ให้เพื่อนๆถักไปได้เลยค่ะ ถักไปจนจบแถวนะคะ เมื่อจบแถวก็ตัดปลายไหมได้เลยค่ะ แล้วทำการซ่อนปลายไหมให้เรียบร้อยนะคะ ลักษณะงานนะคะ เสร็จแล้วอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็ทำเหมือนกันค่ะ เราแทงลงไปนะคะ ที่หลักแรกนะคะ ของทั้งสองฝั่งค่ะ แล้วทำการเกี่ยวไหมมานะคะ แล้วก็ถักโซ่หนึ่งเหมือนกันเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ถักเชื่อมนะคะ แทงหลักให้ตรงกันนะคะ ถักเชื่อมด้วยลาย single crochet ค่ะ เพื่อนๆถักต่อได้เลยนะคะ จนจบแถวค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะพลิกกลับนะคะ เราจะกลับด้านนะคะ นำด้านที่ด้านในอย่างนี้นะคะ ออกมานะคะ ลักษณะกระเป๋านะคะ ทรงก็ออกพองๆนิดๆค่ะ ใบนี้ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ ถ้าเพื่อนๆต้องการใบใหญ่ขึ้นก็ปรับขนาดได้ค่ะ ได้ทั้งความสูงแล้วก็ความกว้างนะคะ อันนี้เพื่อนๆสามารถเพิ่มจำนวนหลักได้เลยนะคะ โดยใช้ลักษณะของการวางแพทเทิร์นนะคะ เหมือนกันค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของตัวกระเป๋าค่ะ ต่อไปเราจะมาถักสายกระเป๋านะคะ ใบนี้ยายจ๋าเลือกถักสายกระเป๋าด้วยลายง่ายๆค่ะ เราจะถักสายกระเป๋าด้วยลาย slip stitch ตลอดทั้งเส้นนะคะ เราเริ่มต้นค่ะ ให้ถัก slip knot เสร็จแล้วนะคะ ก็ถักโซ่ค่ะ ความยาวของโซ่อันนี้นะคะ จะเป็นความยาวของสายกระเป๋า ตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะคะ ในส่วนของยายจ๋าจะถักอยู่ที่จำนวนหนึ่งร้อยโซ่ค่ะ เมื่อได้ครบแล้วนะคะ ตามที่เราต้องการนะคะ ความยาวนะคะ ลักษณะการถักค่ะ ยายจ๋าจะถักลาย slip stitch นะคะ ลงไปในทุกๆหลักค่ะ เพื่อนๆใส่ marker ไว้ได้เลยค่ะ หลักแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาบรรจบแถวตรงนี้ค่ะ เราจะถักแค่แถวเดียวนะคะ ถักไปจนถึงหลักที่หนึ่งได้เลยค่ะเมื่อถักมาถึงหลักแรกนะคะ เราก็ถักวนกลับค่ะ ตรงนี้นะคะ เราถักวนกลับไปได้เลยค่ะ แทงลงไปในหลักแรกแบบนี้นะคะ แล้วก็ slip stitch ค่ะ พร้อมกับเก็บปลายไหมไปนะคะ เราถัก slip stitch ลงไปเหมือนกันค่ะ ถักย้อนกลับค่ะ ไปหาหลักสุดท้ายนะคะ หรือหลักที่เราได้ทำการใส่ marker ไว้ค่ะเมื่อมาถึงหลักตรงนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆต้องการเส้นใหญ่กว่านี้นะคะ ก็ให้ถักวนไปอีกหนึ่งรอบสองรอบแล้วแต่ชอบค่ะ แต่ยายจ๋าต้องการแค่แถวเดียวนะคะ เพราะกระเป๋าใบเล็กค่ะ ก็เลยไม่ต้องการสายเส้นใหญ่นะคะ อันนี้ก็ทำการเลื่อนห่วงจบแถวได้เลยค่ะกับ marker นะคะ ตำแหน่งที่เราใส่ marker ไว้ค่ะ เสร็จแล้วก็ตัดปลายไหมได้เลยค่ะให้เพื่อนๆเผื่อปลายไหมไว้นิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องนำไปเย็บติดกับตัวห่วงนะคะ มาดูชิ้นส่วนค่ะ ตรงนี้นะคะ ยายจ๋าซื้อเป็นห่วงสำเร็จรูปแบบนี้นะคะ ลักษณะเขาสามารถกดลงไปนะคะ ความกว้างนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลาง ห่วงนี้นะคะ อยู่ที่เซนครึ่งนะคะ หนึ่งจุดห้า เซนค่ะ วิธีการใส่นะคะ เดี๋ยวยายจ๋าใส่ให้ดูค่ะ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำสายกระเป๋ามาเย็บติดกับตัวห่วงนะคะ ยายจ๋าทำให้ดูหนึ่งข้างค่ะ ถ้าเพื่อนๆรับชมมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ใกล้จะสำเร็จเสร็จแล้วนะคะ กระเป๋าใบนี้นะคะ ขนาดเล็กๆค่ะ กระทัดรัดนะคะ แต่ก็สามารถใส่กระเป๋าตังค์ใบสั้นได้นะคะ พร้อมโทรศัพท์มือถือนะคะ ขนาดของกระเป๋ายายจ๋าทำไว้ให้สำหรับใส่ได้นะคะ ที่สำคัญนะคะ เพื่อนๆรับชมมาแล้วยายจ๋าขอกำลังใจด้วยนะคะ
ฝากเพื่อนๆกดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ค่ะ อย่าลืมกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ หนึ่งข้าง ส่วนอีกหนึ่งข้างนะคะ ยายจ๋าขอข้ามนะคะ เพื่อนๆ เพียงแค่นำมาเย็บให้เขาติดกันแล้วให้แน่นเท่านั้นเองค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วสองข้างค่ะ สายกระเป๋านะคะ ลักษณะที่ได้ค่ะ สามารถสะพายไหล่ได้นะคะ เรามาวัดขนาดกันค่ะว่า เมื่อสำเร็จรูปแล้วเสร็จแล้วนะคะ ขนาดของกระเป๋านะคะ ได้เท่าไหร่นะคะ วัดในส่วนที่มีความกว้างที่สุดนะคะ ความกว้างจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ เซนค่ะ ส่วนความสูงนะคะ วัดจากปากกระเป๋าจนถึงก้นกระเป๋าเลยนะคะ ได้ความสูงที่ประมาณ สิบห้า เซนค่ะ ส่วนการประดับตกแต่งนะคะ อันนี้อยู่ที่เพื่อนๆนะคะ ถ้าโล่งไปนะคะ ก็สามารถหาอะไรมาแต่งได้นะคะ ยายจ๋าใช้เป็นโบแบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ยายจ๋าฝากไว้อีกหนึ่งคลิปค่ะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบกันนะคะ สวัสดีค่ะ